วิดีโอนี้นะครับเป็นการแสดงนะครับขั้นตอนในการคำนวณการทดลองฟิสิกส์ที่สี่นะครับก็คือเรื่องการสั่นพ้องของเสียงในท่อนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูการบันทึกผลการทดลองเลยนะครับไอ้ตัวความถี่ที่ใช้ก็คือใช้ของที่นักเรียนทำการทดลองนะครับอย่างตัวอย่างของครูครูขอใช้เป็นห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะครับนักเรียนก็บันทึกเป็นห้าร้อยนะครับ เฮิร์ตซ์ตัวนี้เข้าไปนะครับส่วนรูปแบบของท่อรูปแบบของท่อจะมีสองแบบปลายปิดกับปลายเปิดนะครับซึ่งในวันนี้เราได้ทำแบบปลายปิดนะครับปลายปิดก็คือปิด ปิดที่ก้นนะครับปลายปิดนะครับอุณหภูมิของอากาศวันนี้เราทดลองที่สามสิบสององศาเซลเซียสนะครับ สามสิบสององศาเซลเซียสจากนั้นเดี๋ยวเราคำนวณอัตราเร็วเสียงในอากาศด้วยอุณหภูมิเท่านี้ก่อนนะครับในการแทนค่าไปในสมการนี้นะครับเองก็เขียนสูตรก่อน v เท่ากับสามสามหนึ่งนะครับ บวกด้วย ศูนย์จุดหก นะครับแล้วก็ t ตัวนี้นะครับแล้วก็แทนค่าไปสามสามหนึ่งบวกด้วย ศูนย์จุดหก อุณหภูมิสามสิบสองนะครับ บวกเรียนกดเครื่องคิดเลขเนาะ ศูนย์จุดหก คูณ สามสิบสอง นะครับได้เท่าไหร่นะครับ สามสิบสอง คูณ ศูนย์จุดหก เท่ากับ สิบเก้าจุดสอง นะครับนักเรียนก็จะได้อัตราเร็วเสียงในอากาศที่อุณหภูมิห้องเท่านี้มานะครับก็คือบวกด้วยสามสามหนึ่งนะครับได้ออกมาเป็น สามร้อยห้าสิบจุดสอง เมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้สมการนี้ไปใช้คำนวณหาอัตราเร็วเสียงที่ในอากาศได้เลยนะครับส่วนความยาวท่อที่เกิดเสียงดังที่นักเรียนทำการทดลองทั้งหมดสามครั้งนะครับดังหนึ่งดังสองแล้วก็ดังสาม นะครับครูขอยกตัวอย่างนะผลการทดลองหนึ่งอันนะครับเพื่อที่ให้เป็นตัวอย่างในการคำนวณนะครับสมมติการทดลองครั้งแรกเนี่ยครูได้ออกมา ที่สามสิบเซนติเมตรนะครับสามสิบเซนติเมตร ครั้งถัดมาครูได้ออกมาที่ หกสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็ครั้งถัดมาครูได้ออกมาที่สมมติเจ็ดสิบเซนติเมตร นะครับ คราวนี้นะครับการวาดรูปคลื่นวิ่งในท่อนะครับนั่นเองก็วาดท่อก่อนนะครับวาดท่อวาดไว้สามอันเลย หนึ่ง สอง สาม ท่อจะความยาวเท่ากันเนาะนะครับท่อความยาวเท่ากันหมดนะครับ แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือไอตัวระยะที่นักเรียนดึงนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปตามครั้งที่ดังนะครับ สามสิบเซนนะครับดังครั้งที่หนึ่งนะครับดังครั้งที่หนึ่งเวลาวาดรูปลูปลงไปก็จะต้องมีหนึ่งปล่องนะครับหนึ่งก็โน้ตไปนิดเนาะต้องมีหนึ่งปล่องนะครับ สำหรับปลายปิดเนาะนะครับหนึ่งปล่องปล่องยังไงฮะครั้งที่หนึ่งก็ หนึ่งเส้นแล้วก็ลากไปที่ก้นตัวนี้เลยนะครับลากไปที่ก้นเลยจุ๊บนะครับหนึ่ง ปล่องแล้วก็จุดที่มันเกิดการสั่นพ้องก็คือจุดที่ปลายหลอดตัวนี้นะครับ ถัดมาการดังครั้งที่สองนะครับก็จะเป็น รูปเดิมนะครับรูปเดิมหนึ่งลูกปล่องแล้วก็วาดอีกหนึ่งลูกนะครับ อีกหนึ่งปล่องตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องมาบรรจบกันนะครับเพราะเป็นหลอดปลายปิดแต่ถ้าเป็นปลายเปิดนะครับมันก็จะบานออกนะครับอันนี้ก็จะอีกครั้งนึง ถัดมานะครับ ดังครั้งที่สามนะครับ ดังครั้งที่สามก็สามป่องนะครับ ก็เบียดนิดหนึ่งนะหนึ่ง สอง แล้วก็อีกอีกป่องหนึ่งสามนะครับ หนึ่งสองสามคราวนี้ไอ้สิ่งที่เรียนคำนวณมาเนี่ยนะครับนักเรียนวาดรูปคลื่นนิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาจะหาความยาวคลื่นจะหาได้ยังไง นะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าไอ้สิ่งที่เรียนใส่เข้าไปนะครับ มันคือกี่แลมด้านะครับ ตามที่เราสอนในห้องเนาะก็คืออันแรกก็คือแลมด้าส่วนสี่ใช่ไหมครับลักษณะเนี้ยแลมด้าส่วนสี่ที่เราทำกันนะแลมด้าส่วนสี่เท่ากับสามสิบเซนเราว่าไปเพราะมันยาวสามสิบอะไรเงี้ยแต่ในการทดลองเนี้ยคือมันไม่ครูครูไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันดังครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นครั้งที่หนึ่งจริงไหมมันอาจจะมีที่ต่ำกว่านั้นเช่นสิบห้าเซนแต่ว่า ไอ้ท่อเราไปไม่ถึงก็ได้ นั่นหมายความว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ดังครั้งที่หนึ่งแต่เป็นการดังสามครั้งต่อกันได้เท่านี้นะครับแล้วเราจะหาแลมด้ายังไงดีนะครับมันก็มีวิธีการอีกอันหนึ่งก็คือการดูไอ้ตัว ระยะ ถึงจุดป่องนี่ฮะนักเรียนดูรูปแรกเนาะระยะจากถึงจุดป่องตัวนี้นักเรียนคือสามสิบเซนใช่ไหมฮะโน้ตไปนิดเนาะ ครับระยะตรงนี้ฮะสามสิบเซนติเมตร นั่นหมายความว่าถ้านักเรียนมาดูรูปที่สองปุ๊บเนี่ยนะครับ อ่าพอเราได้ระยะสามสิบปุ๊บเราก็มาดูรูปที่สองที่สามสิบนี้มันคือจุดไหนนะครับมันก็คือเอ่อระยะจากจุดที่ป่องนะครับไปยังก้นนะครับจุดที่ป่องไปยังก้นนั่นก็คือจุดตรงนี้ฮะ จุดตรงนี้ฮะจุดเดียวกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราก็รู้ความยาวตรงนี้ว่ามันคือสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนติเมตร เราไปทำอะไรต่อได้นะครับเรารู้ทั้งหมดนี้ครับความยาวทั้งหมดหกสิบเซนของหลอดทั้งหมดนะครับตรงนี้หกสิบ คือหลอดความยาวมันเปลี่ยนเนาะจากรูปนี้มันดูมันเท่ากันเราว่าเท่ากันก็จริงแต่ว่าที่เราปรับความยาวหลอดมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วเราจะทำอะไรได้นะครับเราสามารถหาความยาวคลื่นบริเวณนี้ได้ฮะ หาผลต่างของความยาวคลื่นตรงนี้ได้นะครับเรารู้ว่าไอ้จุดจากจุดตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมันคือแลมด้าส่วนสี่ นะครับเพราะนั้นไอ้แค่บริเวณนี้ฮะบริเวณนี้ฮะไปทบทวนในชีตเนาะบริเวณแค่นี้ครับก็คือแค่ งงอ่าเดี๋ยวปะเส้นให้เนี่ยตั้งแต่จุดป่องเนี่ยครับ ป่องป่องล่างถึงป่องบนเนี่ยครับป่องถึงป่องเนี่ยฮะ มันจะห่างกัน จุดหนึ่งคือแลมด้าส่วนสี่เนาะ นี่ก็เป็นสองแลมด้าส่วนสี่ก็คือ แลมด้าส่วนสองนั่นเอง นะครับ แล้วเราสามารถหาแลมด้าส่วนสองได้ไหมนะครับก็คือมันก็เกิดจากความยาวหกสิบลบทิ้งได้สามสิบยังไงฮะ หกสิบคือทั้งหมดนี้สามสิบคือระยะแค่ตรงนี้ถ้าเรียนอยากหาตรงนี้ ก็คือจากหกสิบลบสามสิบนะครับ มันก็กลายเป็นแลมด้าส่วนสองเนี่ยนะครับเท่ากับเอาระยะหกสิบเนี่ยลบทิ้งได้สามสิบ นั้นแลมด้าส่วนสองเนี่ยนะครับเท่ากับสามสิบ แลมด้าเดียวก็จะกลายเป็น หกสิบเซนติเมตรนะครับ เนาะ เอาใหม่นะครับ นักเรียนก็เอาความยาวครั้งที่สองนักเรียนเนี่ยลบทิ้งด้วยความยาวที่ดังครั้งแรก นักเรียนจะได้ ส่วนตรงนี้ออกมา ซึ่งส่วนตรงนี้ครูสอนในห้องแล้วว่า ถ้านับจากปล่องถึงปล่องเนี่ย มันจะห่างกันแลมด้าส่วนสอง นับยังไง นับอย่างนี้ อันนี้คือ จุดตัวนี้คือแลมด้าส่วนสี่ เนาะ ตรงนี้ส่วนสี่ แล้วก็นี่ก็อีกแลมด้าส่วนสี่ ก็เลยกลายเป็นสองแลมด้าส่วนสี่ ตัดสองทิ้งนะครับ ก็เลยเหลือแค่แลมด้าส่วนสอง แล้วเราก็ได้แลมด้าออกมา ศูนย์จุดหกสิบ เซนนะครับ แต่ว่าเราต้องแปลเป็นเมตร ก็คือใช้แลมด้าเท่ากับ ศูนย์จุดหก เมตรนะครับ ศูนย์จุดหก เมตร นะครับ แค่นี้ฮะ เราก็สามารถหาความยาวคลื่นของไอ้ตัวนี้ได้ละ อีกทีนะฮะ เหตุผลที่เราไม่สามารถใช้ความยาวคลื่นนี้ในการแทนได้ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นดังครั้งที่หนึ่งจริงไหม ถ้าดังครั้งที่หนึ่งเราเราสามารถทำได้เลยครับ แลมด้าส่วนสี่เท่ากับ สามสิบ หาแลมด้าได้เลย มันอาจจะมาดังครั้งที่สิบแล้วอะไรเงี้ย เราไม่รู้ไง มันอาจจะมีต่ำกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราเลยใช้ความสัมพันธ์ของสองอันในการหาความยาวคลื่นนะครับ จำนะครับ ตอนนี้เราได้ ศูนย์จุดหก แล้วเนาะ แปลงเป็นเมตรก่อนเนาะ การเป็นเมตรก็คือหารร้อยนะครับ อ้าว ถัดไปนะครับ แสดงการคำนวณอัตราเร็วเสียงในอากาศ โดยใช้ไอตัว ข้อมูลการสั่นพ้องที่เราทำเมื่อกี้นี้นะครับ สูตรที่ครูสอนที่ห้องเรียนก็คือ v เท่ากับ f lambda นะครับ f lambda v เราจะคำนวณเพื่อที่จะไปทำอะไรครับ เพื่อที่จะไปเปรียบเทียบกับตรงนี้ไงฮะว่า อ๋อ เนี่ยที่เราที่เราคำนวณมาจริงๆเนี่ยคือ สามร้อยห้าสิบ ตามทฤษฎีเลย แต่พอเรามาทดลองปุ๊บเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ นะครับ เราก็ใช้ อันนี้เป็นการทดลองการสั่นพ้องของเรา ความถี่ที่เราใช้ เราใช้เท่าไหร่นะ ห้าร้อย นะครับ ครูก็เอา ห้าร้อย คูณกับแลมด้าก็คือ ศูนย์จุดหก นะครับ ห้าร้อยคูณ ศูนย์จุดหก ห้าร้อย หก ห้า สามสิบ เนาะ ครูจะได้ v ออกมา สามร้อย เมตรต่อวินาที อันนี้ครูมั่วเลขขึ้นมานะนะครับ ของนักเรียนก็ ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งถ้าการทดลองมันเพี้ยนมากๆ ที่รับไม่ได้เลยนะ คือครูขอขั้นต่ำเนี่ย สามร้อย ขึ้นไปเนี่ยครูรับได้ ถ้าเรียนคำนวณมาปุ๊บได้ สามร้อย เนี่ย โอเคนะ รับได้เนี่ย รับได้ตั้งแต่ สามร้อย ขึ้นไปเนี่ย สามร้อย จนกระทั่งถึงสัก สามร้อยห้า สามร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย อ่ะเนี่ยรับได้ M ทับ S เนี่ย ถือว่ามีความใกล้เคียงกับค่าที่เราทำมานี่ไง เพราะเราทำมาเท่าไหร่ฮะ เราทำมาที่ สามร้อยห้าสิบ นักเรียนได้ สามร้อย ก็คือคาดเคลื่อนเยอะนะ แต่ว่านี่เลขเลขนี่ครูสมมุตินะครับ แต่ถ้านักเรียนได้ช่วงนี้นะครับ ยิ่งใกล้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งถือว่ามีความละเอียดนะครับ แต่ถ้านักเรียนทำแล้วมันคาดเคลื่อนนะครับ หากคาดเคลื่อนให้ทดลองใหม่นะ ถ้าคาดเคลื่อนนะครับ ให้มารับปล่องคืนกลับไปนะครับ เอาไปทำใหม่นะครับ ทำใหม่ เราจะไม่เมคผลนะนักเรียน เพราะว่า ลักษณะของท่อนักเรียนเนี่ย นักเรียนออกแบบขนาดมันไม่เท่ากัน เพราะนั้นมันจะเกิดการสั่นพ้องที่ไม่เหมือนกัน นะครับอาถัดมานะครับ ตอบคำถามท้ายการทดลองเนาะ คำนวณเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับ ก็เป็นการเทียบว่าไอ้ที่นักเรียนทดลองมาเนี่ย กับค่าที่เราตามทฤษฎีเนี่ยมันห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็มีสูตรครูก็มีสูตรนี้ให้นะครับ ก็ใช้สูตรหาสูตรเนาะ relative error นะครับ ก็ใช้สูตร error นะครับ เท่ากับ ค่าตัวนี้ไม่ต้องสนใจ absolute ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาค่า ที่สูงตั้งนะครับ ลบด้วยค่าที่ต่ำก็จะ เป็นบวกนะครับ อ่า x เอ็ม อี เอ ตัวนี้คือค่าที่ได้จากการวัด อ่าสมมติครูวัดมาได้ สามร้อย เอาตามนี้เลยเนาะ x ห้อย t ลบด้วย xt คือ xt คือค่าจริง ค่าจริงเท่าไหร่ เปิดหน้าเมื่อกี้ดูนะครับ สามห้าสิบจุดสอง นะครับ หารด้วย xt นะครับ xt ก็คือ สามห้าศูนย์จุดสอง สูตรนี้มันเป็นสูตรสำหรับการหาความคลาดเคลื่อนนักเรียนก็คือเอาค่าค่าจริงลบค่าทดลอง หรือค่าทดลองลบค่าจริงก็ได้แต่หารด้วยค่าที่ได้จากการ เอ่อเขาเรียกว่าค่าจริงอะเนาะนะครับ อันนี้ทดลองโน้ตไว้นี่เนาะอันนี้ทดลอง อันนี้คือจริงนะครับ การวัดนี่คือการทดลองอะเนาะนะครับ หารด้วยจริง หารด้วยจริง นักเรียนก็ไปกดเครื่องคิดเลขมานะครับ คำตอบอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นบวกทั้งหมดนะครับ นักเรียนก็จะได้ออกมานะครับอ่ะเดี๋ยวครูทำเลยนะครับ อันนี้ได้ออกมา ห้าสิบจุดสอง มันจะติดลบนะ แต่ครูขอปลด absolute ออกเลยนะครับ หารด้วย สามร้อยห้าสิบ นะครับ จุดสอง ขอปลด absolute เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการค่าที่เป็นบวกนะครับ ก็เป็น ห้าสิบจุดสอง หารด้วย สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบจุดสอง หาร สามห้าศูนย์จุดสอง ได้ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ค่า คือค่าความคลาดเคลื่อน แต่ถ้าเรียนอยากได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เรียกเปอร์เซ็นต์ error นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนก็แค่เอาไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่สาม เนี่ยไปคูณกับ หนึ่งร้อย นะครับ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณ หนึ่งร้อย เข้าไปนะครับ นักเรียนก็จะได้ความคลาดเคลื่อนออกมาตัวนี้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถามว่าเยอะไหม ก็ ก็ถือว่าพอสมควรแล้วนะ จริงๆมันไม่ควรจะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เวลาเราทดลองอะไรเนี่ยนะครับ อ่า นักเรียนข้อสองนี้ก็ตอบเนาะ ค่าความคลาดเคลื่อนที่ได้เนี่ยมาจากปัจจัยใดบ้างนะครับ เยอะแยะเลยปัจจัย เสียงรบกวนเอ่ย การทดลองในบริเวณที่มันมีคนเยอะ หรือการทำหลอดที่มันมีเสียงเล็ดลอดออกไปได้ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สามสี่ ลองตอบเอานะครับ